ฮัลโหล อ้าว อันนี้อันนี้คืออัดแล้วใช่ไหมโอเคนะผมขอสวัสดีนะฮะวันนี้ไม่ได้มาแคสนะครับผมก็ จะมาบอกเรื่องหลายๆอย่างนะฮะ นะครับผมอย่างแรกเลยที่ฮอตตอนนี้เลย คือ Ultra Hardcore นะฮะก็มีคนบอกว่า เออลงเร็วๆนะครับจริงๆอ่ะมันลงแบบนี้ไว้น้องเขาลงวันที่สิบเอ็ด เอ้ยเดี๋ยวนะมันลงที่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบคือมันลงประมาณนี้นะฮะลงวันละคลิปเอ้ยไม่ใช่วันละคลิป <laughs> สองวันคลิปนะครับผมแล้วก็คืออัดครั้งเดียวรวดเลยนะครับผมไม่ต้องมาโพสต์หน้าหน้าเพจนะครับว่า ไม่ต้องมาไม่ต้องมาโพสต์นะครับว่าอย่างนี้เลยนะฮะไม่รู้ว่าน้องคนไหนแต่ก็ขอบคุณนะฮะแต่ คือมันไม่ต้องแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่นี่ไหนวะ <laughs> ไหนวะ อ๋อนี่ครับพี่ครับ Ultra Hardcore ทีมแดงอยู่ประมาณ x ลบห้าร้อยเก้า y สี่สิบห้า z ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คือบอกไว้ก่อนอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับแต่ คือว่า จบไปแล้วไงคือคือคือเอ่อคือแคสจบไปแล้ววันเดียวเลยสามชั่วโมง <laughs> โอเค อันนี้คือโอเคไหมคือตอนนี้ ตัดต่อครบแล้วเหลือลงอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ไม่ได้แคสนะฮะตอนนี้คือไม่ได้แคสคือจบไปแล้วนะผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะ
มีผมมีเอา
เมื่อกี้ Fanpage นะครับผมก็คือมาฝาก Fanpage ด้วยนะฮะให้ทุกคนนะครับผมกดตรง description นะครับคำอธิบายใต้คลิปนะฮะก็จะมีหัวข้อคำว่า Find Me นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากได้ Facebook ผมนะครับผมอยากเห็นหน้าผมนี่ฮะ Facebook Facebook โอเคแล้วก็ Fanpage Fanpage นี่ให้ไปกดไลค์นะครับผมแล้วก็ส่วน Group Twitter Instagram เนี่ยแล้วแต่เลยว่าใครจะไปไอ้นี่หรือเปล่าแต่ Instagram กับ Twitter ไม่ค่อยได้เล่นนะครับโอเค Group นี่ให้เข้าไปจอยกันได้นะครับผมซึ่ง Group เนี่ยมันจะอยู่อันนี้ โอเค Group นะครับ Group มันคือนี่ฮะ ZKN World นะครับผมนี่ก็จะเป็น Group แบบ ปกติพูดคุยกันได้มาถามเรื่องบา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 พี่เล่น Hunger Game เล่นบาบาอะไรหรือเปล่านะครับส่วน Steam Steam นี่ add กันมาได้ครับ add กันมาได้นะฮะนี่ add มาปุ๊บผมก็รับทุกคนนะครับผมถ้าเกิดใครส่งเกมมาให้ cast อะไรก็ได้ฮะจะ Five Nights at Freddy's หรือว่าอย่างอื่นอะไรก็ได้ครับผมนี่ก็รับหมดทุกคนนะฮะไม่ไม่เคยอะไรเลยนะฮะรับหมดทุกคนนะผมเกมก็ สามารถมา ขอเล่นได้มาไม่ใช่ขอมามาชวนเล่นได้แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่าอันนี้ก็คิดกันอีกทีนะครับผมโอเคนะฮะก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมแล้วก็เชียร์ Ultra Hardcore ต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนข้างหน้าคือตอนนี้เลือดผมเหลือแค่ครึ่ง ศูนย์จุดห้า คือฮากันเต็ม Ultra Hardcore เลยโอ้ยคือเกือบตายเหมือนกันนะครับโอเคก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะครับ โอเคอย่าลืมนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณน้องมากโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ